ผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่รักทั้งหลาย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราทุกคนคงจะพยายามเตือน อย่างสม่ำเสมอให้ทุกคนมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถึงขั้นสำคัญที่สุดในชีวิตของผู้ศรัทธาเลยก็ว่าได้ อีกทั้งยังเป็นเสบียงสำหรับการเดินทางอันยาวไกล ปลายทางของพวกเราคือสวงสวรรค์ วะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา และท่านทั้งหลาย จงเตรียมเสบียงเถิด แท้จริงเสบียงที่ดีที่สุดนั่นคืออัตตักวาความยำเกรง อายุฮัลอิควะตุลกิรอม หะดีษุนาอัลยอม في هذا المسجد بموضوع من أوصاف الرسول صلى الله عليه وسلم المذكورة في القرآن หัวข้อที่ใครขอนำเสนอแก่พวกเราในวันนี้คือ ส่วนหนึ่งจาก คุณสมบัติ คุณลักษณะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ถูกเอ่ยกล่าวไว้ในอัลกุรอาน ซึ่งหัวข้อนี้ เมื่อศึกษาเรียนรู้ เข้าใจแล้วนำสู่การปฏิบัติหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งจากภาพลักษณ์ของความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกแก่พวกเราถึงคุณลักษณะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอัลกุรอานไว้หลายๆอายะห์หลายซูเราะห์ด้วยกัน ส่วนหนึ่งนั่นก็คืออะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ละกัดมันนัลลอฮุอะลัลมุอมินีน ละกัดมันนัลลอฮุอะลัลมุอมินีนอิซบะอะซฟีฮิมรอซูลัมมินอันฟุซิฮิมยัตลูอะลัยฮิม يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. แท้จริงอัลลอฮ์ได้ให้ความโปรดปราน แก่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ขณะเมื่อพระองค์แต่งตั้งรอซูลท่านหนึ่งไปยังพวกเขา ซึ่งมาจากตัวของพวกเขาเอง เขาอ่านอายะห์ต่างๆของพระองค์แก่พวกเขา และ เขาขัดเกลาซักฟอกพวกเขาให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง และเขาสอน คัมภีร์ และสอนวิทยาปัญญาหรือสอนอัสซุนนะห์แก่พวกเขาด้วย ถึงแม้ว่าพวกเขาก่อนหน้านั้นจะอยู่ในความหลงผิดอย่างชัดเจนก็ตาม พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ อายะห์นี้ ซึ่งเป็นอายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่สุเราะห์อาลอิมรอน อัลลอฮ์ได้บอกให้เรารู้ว่าการที่มีรอซูลมายัง มวลมนุษยชาติถือเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราศึกษาอัลกุรอานจะพบว่า ในบรรดามัคลูกสิ่งถูกสร้างของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ใส่ใจสนใจ พยายามชี้นำชี้แนะ บอกกล่าวตักเตือน สิ่งใดสิ่งไหนทำได้สิ่งไหนไม่อนุมัติให้ทำ มัคลูกของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ใส่ใจมากถึงขนาดนี้ก็คือมนุษย์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ในขณะที่จะมีมัคลูกสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์อีก ดวงอาทิตย์ใหญ่กว่ามนุษย์ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านเท่า ดาวเสาร์ดาวพฤหัสใหญ่กว่ามนุษย์ไม่รู้กี่เท่า แต่อัลลอฮ์ไม่ได้พูดมากมายเหมือนอย่างพูดถึงมนุษย์ นั่นแสดงให้เห็นว่า อัลลอฮ์ทรงมีความเมตตามีความโปรดปราน ดูแลเอาใจใส่มนุษย์อย่างเราเนี่ย ทั้งที่เป็นสิ่งเล็กๆเป็นสิ่งที่อ่อนแอมาก ถ้าอัลลอฮ์จะจัดการมนุษย์เนี่ยถ้าเปรียบไปแล้วในจักรวาลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปรียบเสมือนผงธุลีชิ้นหนึ่งถ้าจะบอกว่ายุงตัวหนึ่งมันอาจจะใหญ่ไป ผงธุลีชิ้นหนึ่งที่ปลิวว่อนอยู่ในมัคลูกอยู่ในจักรวาลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอาลัมของพระองค์ ดังนั้นถ้าหากว่าอัลลอฮ์จะจัดการกับมนุษย์แล้วแล้วก็ง่ายยิ่งกว่าเราจะ บี้ยุงให้ตายอีกด้วยซ้ำไป แต่แต่แล้วอัลลอฮ์ให้เกียรติแก่มนุษย์อย่างเราเนี่ยอย่างมากมายเลยทีเดียว ใส่ใจทุกแง่มุมของการดำเนินชีวิตของพวกเรา และที่สำคัญอย่างยิ่ง อัลลอฮ์ได้แต่งตั้งบุคคลคนหนึ่งที่มาเป็นแบบอย่าง ทั้งชี้นำชี้แนะสอนหมดทุกเรื่องราว คุณสมบัติประการสำคัญของรอซูลท่านนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราน่าจะต้องใส่ใจให้มากนั่นก็คือยะตลูอะลัยฮิมอายาติ อ่านอายะห์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นการอ่านในรูปแบบของการดะวะห์ หรือการอ่านในรูปแบบของการทบทวน ซึ่งเราทราบกันดีนะครับว่ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทบทวนอัลกุรอานในยามค่ำคืนของเดือนรอมฎอนพร้อมกับมลาอิกะฮ์ญิบรีลเป็นประจำ ซึ่งเดือนรอมฎอน ที่มีบทบัญญัติ การถือศีลอดลงมานั้น อยู่ในช่วง มาดานียะห์ ในช่วงที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ที่เมืองมะดีนะห์แล้ว ชีวิตของท่านรอซูลที่เมืองมะดีนะห์เนี่ยตั้งแต่อายุห้าสิบสามจนถึงหกสิบสาม นั่นหมายความว่า คนชรายิ่งจะต้องอ่านอัลกุรอานมากกว่าเด็กๆวันนี้คนพวกเราบางคนมีความรู้สึกว่าการเรียนอัลกุรอานการอ่านอัลกุรอานเป็นเรื่องของเด็กๆเราต้องปรับทัศนคติของเราใหม่แล้ว ผู้ใหญ่อย่างเรายิ่งจะต้องเรียนอัลกุรอานมากกว่าเด็ก ผู้ใหญ่อย่างเรายิ่งจะต้องอ่านกุรอานมากกว่าเด็ก ถ้าเราเคี่ยวเข็นให้เด็กอ่านกุรอานวันละครึ่งชั่วโมงเราต้องอ่านกุรอานมากกว่าครึ่งชั่วโมงในแต่ละวัน ถ้าเราเคี่ยวเข็นให้เด็กไปเรียนกุรอานวันละหนึ่งชั่วโมงเราเองต้องอ่านกุรอานมากกว่าเด็กๆอีกด้วยซ้ำไป รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่าน อ่านกุรอานอย่างมาก ยะตลูอะลัยฮิมอายาติ เขาอ่านอายะห์ต่างๆของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ บรรดาอุมมะห์ให้ผู้คนทั้งหลายให้บรรดาซอฮาบะห์ เราอาจจะไม่อ่านให้ใครฟังอ่านให้ตัวเราเองฟัง แต่ที่สำคัญก็คือ คุณสมบัติประการแรกที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในอายะห์นี้คืออ่านอัลกุรอาน วันนี้เรากลับไป หรือตอนนี้ลองตรวจสอบดูว่า สุเราะห์หนึ่งที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชี้นำชี้แนะให้เราอ่านทุกวันศุกร์ตอนนี้เราอ่านแล้วหรือยัง เรามีเวลาสำหรับวันศุกร์อีกประมาณห้าหรือหกชั่วโมงก็จะหมดวันศุกร์แล้ว อัลกะฮ์ฟอ่านแล้วหรือยัง กลับไปรีบอ่านสุเราะห์อัลกะฮ์ฟประมาณสิบเอ็ดหน้าใช้เวลาประมาณไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมง ในขณะที่เรานั่งดูทีวีมากกว่าครึ่งชั่วโมงเรายังเรายังนั่งดูได้ไม่ปวดเอวไม่ปวดเข่าไม่ปวดขาไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น และนับภาษาอะไรกับการอ่านกุรอานเพียงไม่เกินครึ่งชั่วโมง คุณสมบัติประการที่สองยุซักกีฮิม ขัดเกลาอุมมะห์ประชาชาติให้มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง เราอาจจะไม่ ไม่สามารถทำหน้าที่เหมือนอย่างท่านรอซูลได้ เราไม่อาจที่จะสามารถขัดเกลาคนในชุมชนของเราได้ทั้งหมด แต่เรามีบุคคลที่รอการขัดเกลาจากเราอยู่ ภรรยาของเรา ลูกๆของเรา หลานๆของเรา นี่คือบุคคลที่เราจะต้องนึกถึงเมื่อเรานึกถึงคุณสมบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในอายะห์นี้ วะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบวัลฮิกมะห์ และ เขาได้สอนอัลกิตาบได้สอนคัมภีร์วัลฮิกมะห์และวิทยาปัญญาซึ่งอุลามะจำนวนหนึ่งบอกว่าฮิกมะห์หมายถึงอัสซุนนะห์ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนอัลกุรอานแก่อุมมะห์ประชาชาติ สอนซุนนะห์แก่อุมมะห์ประชาชาติ เราที่เราบอกว่าเรารักท่านรอซูล ถ้าจะให้เราไปสอนคนในชุมชนทั้งหมด เราก็อาจจะมีข้ออ้างว่าฉันไม่ได้เป็นอิหม่าม ฉันไม่ได้เป็นคอเตบฉันไม่ได้เป็นบิลันฉันไม่ได้เป็นคณะกรรมการมัสยิดฉันไม่ได้เป็นโต๊ะครูฉันไม่ได้เรียนศาสนาฉันอ่านอาหรับไม่เป็นอ่านมลายูฉันก็อ่านไม่เป็นฉันเรียนสามัญมาโดยตลอด เราไม่อาจที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นข้ออ้าง เพื่อหลุดพ้นจากตรงนี้ได้ ยังมีลูกๆของเราบางคนที่ยังอ่านกุรอานไม่ได้ ภรรยาของเราอ่านกุรอานหน่วงเสียงไม่ถูกต้องสั้นยาวไม่ถูกต้องอักขระอักษรอลิฟอักษรฮัมซาอักษรอีนฮาเล็กฮาใหญ่อักษรดานอักษรบอดอักษรซีนอักษรซอดอักษรซาอักษรซานอักษรไซอักษรซอยังออกเสียงไม่ถูกต้องอีกเยอะ กลับไปทำหน้าที่เถอะครับพี่น้อง วะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบวัลฮิกมะห์ เราอาจจะทำได้แค่นี้แต่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ทำเพียงแค่ให้อ่านกุรอานถูกต้อง แต่ท่านสอนอุมมะห์ประชาชาติ ให้เข้าถึงแก่นของอัลกุรอาน ดังนั้นถ้าจะบอกว่าพี่น้องต้องสอนภรรยาสอนลูกๆให้เข้าถึงแก่นของอัลกุรอาน มันก็ยิ่งเป็นภาระหนักยิ่งกว่าสอนให้พวกเขาอ่านกุรอานได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับแม้เป็นบันไดขั้นต้นๆของ อัลกุรอานก็ขอให้เราได้มีส่วนร่วม มีส่วนร่วมในภารกิจวะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบวัลฮิกมะห์ สอนอัลกุรอานและสอนสุนนะห์ แก่อุมมะห์ประชาชาติเราสอนอัลกุรอานสอนสุนนะห์แก่ตัวเราเอง จะรับประทานอาหารอ่านดุอาว่าอย่างไรก่อนนอนอ่านดุอาว่าอย่างไรสอนตัวเราเองสอนภรรยาของเราสอนลูกๆของเราสอนหลานๆของเรา สอนญาติพี่น้องของเรา ในอายะห์นี้มีคุณสมบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่สี่ประการ โทษทีนะครับสามประการ ซึ่งก็สอดคล้องกับ อายะห์ที่ สองของสุเราะห์อันจุมอะห์ ซึ่งเป็นสุเราะห์ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านบ่อยครั้งในการนำละหมาดวันศุกร์ ฮุวัลลซีบะอะซะฟิลอุมมิยีนะรอซูลัมมินฮุม ยะตลูอะลัยฮิมอายาติ วะยุซักกีฮิม วะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะฮ์ วะอินกานูมินกับลุละฟีฎอลาลิมมุบีน พระองค์ ผู้ทรงแต่งตั้ง รอซูลท่านหนึ่งจากพวกท่านจากพวกเขา มายังกลุ่มชนที่อุมมียี ยานิลากิตาบะอินดะฮุไม่มีคัมภีร์ ไม่มีความรู้ อยู่ในภาวะของการไร้ความรู้คนกลุ่มนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่ง ศาสนทูตมาท่านหนึ่ง ให้ทำหน้าที่เหมือนดังที่กล่าวในสุเราะห์อาลอิมรอนนั่นคือยะตลูอะลัยฮิมอายาติ อ่านอายะห์ต่างๆของพระองค์วะยุซักกีฮิม และขัดเกลาพวกเขาเหล่านั้นวะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะห์ และสอนคัมภีร์สอนสุนนะห์แก่พวกเขาเหล่านั้น พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ สองสุเราะห์นี้บอกให้เรารู้ว่า คุณสมบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สามประการ ในสุเราะห์ อัตเตาบะห์ ในช่วงท้ายของสุเราะห์อัตเตาบะห์ อายะห์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อัลลอฮ์ได้บอกแก่พวกเราว่า ละกอดจาอะกุม ละกอดจาอะกุมรอซูลุมมินอันฟุซิกุมอะซีซุนอะลัยฮิมาอะนิตตุม ฮะรีซุนอะลัยกุมบิลมุอ์มินีนรออูฟุรเราะฮีม แท้จริง รอซูลท่านหนึ่งจากหมู่พวกท่าน ได้มายังพวกท่านแล้ว ซึ่งเป็นผู้ที่ อาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตุม มีความรู้สึกวิตกกังวล มีความรู้มีความรู้สึกทุกข์ใจ ต่อสิ่งที่เป็นความยากลำบากแก่พวกท่าน นี่คือคุณสมบัติประการที่หนึ่งในอายะห์นี้ รอซูลท่านนี้ยังเป็นผู้ที่ฮารีซุนอะลัยกุม ปรารถนา หวังดีต่อพวกท่าน อุลามะอธิบายว่าปรารถนาหรือหวังดีที่จะให้พวกท่านทั้งหลายได้รับฮิดายะห์ทางนำที่ถูกต้อง บินมุมินีนรออูฟ รอซูลท่านนี้เป็นผู้ที่ห่วง เป็นห่วงสงสารต่อบรรดาผู้ศรัทธาอย่างมาก อีกทั้งรอซูลท่านนี้ รอฮีม เป็นผู้ที่เมตตากรุณาอย่างยิ่งต่อปวงผู้ศรัทธาทั้งหลาย อายะห์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดสุเราะห์อัตเตาบะห์บอกให้เรารู้ว่า คุณสมบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกกล่าวในอายะห์นี้ สี่ประการ หนึ่ง รอซูลจะมีความรู้สึกทุกข์ร้อนเมื่อประชาชาติ อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่ในสถานการณ์ที่ เดือดร้อน รอซูลจะมีความรู้สึกทุกข์ใจ วันนี้พี่น้องของเราหลายพื้นที่ กำลังประสบกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก โดยเฉพาะยิ่งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราอยู่ที่บางบัวทองตรงนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง มีความรู้สึกเดือดร้อนไปพร้อมๆกับพวกเขาไหม มีความรู้สึกเจ็บปวดไปพร้อมๆกับพวกเขาไหม หรือเรายังคง ปกติสบายดี ไม่ร้อนไม่หนาวอะไรทั้งสิ้น ถ้าเช่นนั้นแล้วเราก็ต้องกลับมาตรวจสอบอีหม่านศรัทธาของเรา เรากำลังขาดคุณสมบัติประการหนึ่งที่มีอยู่ณที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คืออาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตุม วิตกกังวลทุกข์ใจต่อสิ่งที่พวกท่านได้รับความเดือดร้อน ประการถัดมา ฮารีซุนอะลัยกุม รอซูลจะมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้อุมมะห์ประชาชาติได้รับทางนำที่ถูกต้อง ดังนั้นจากหน้าประวัติศาสตร์เราจึงพบว่า รอซูลพยายามเดินทางไปพบกับผู้คนในภูมิภาคในพื้นที่ต่างๆแม้ว่าจะต้องปีนป่ายขึ้นไปบนภูเขาก็ยอมไป พี่น้องบางท่านไปเมืองตออิฟมาแล้ว ท่านคงจะทราบดีว่าเมืองตออิฟ อยู่บนภูเขาใช่ไหมครับ สูงกว่าระดับน้ำสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเมตรก็ประมาณดอยสุเทพหรือดอยอินทนนท์ในประเทศไทย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีขึ้นอย่างไร เดินเท้า วันนี้มีรถนำพาเราขึ้นบนเมืองตออิฟ ไปทำไมที่เมืองตออิฟ ต้องการที่จะนำแสงสว่างนูรของอันอิสลามไปมอบให้กับชาวเมืองตออิฟ ฮารีซุนอะลัยกุม ปรารถนาอยากที่จะให้อุมมะห์ประชาชาติได้รับธรรมนำที่ถูกต้อง เราอาจจะไม่ต้องเหมือนท่านรอซูลร้อยเปอร์เซ็นต์ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กาเฟรที่อยู่รอบๆบ้านเรา เราเคยมีความรู้สึกอยากจะเอานำแสงสว่างไปบอกไปให้แก่เขาหยิบยื่นให้แก่เขาบ้างไหม ความรู้สึกอย่างนี้มีขึ้นในหัวใจของเราบ้างแล้วหรือยัง และแม้กระทั่งมุสลิมของเราในชุมชนอีกหลายคนที่ ยังปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องตามอัลกุรอานไม่ถูกต้องตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรามีความรู้สึกห่วงใยพวกเขาบ้างไหม คำว่าฮารีซุนอะลัยกุมอยู่ที่ไหน ประการถัดมาบินมุมินีรนะรออูฟ ห่วงใยสงสารต่อบรรดาผู้ศรัทธา และรอฮีม มีเมตตากรุณาต่อบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ สองอายะห์นี้บอกให้เรารู้ว่าส่วนหนึ่งจากคุณสมบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกเอ่ยกล่าวในอัลกุรอานนั้นเจ็ดประการด้วยกัน หนึ่ง อ่านอัลกุรอาน สองขัดเกลาอุมมะห์ประชาชาติ สามสอนอัลกุรอานและสอนสุนนะห์แก่ประชาชาติ สี่มีความทุกข์ร้อนเมื่ออุมมะห์ประสบกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก และห้า ปรารถนาอยากที่จะให้อุมมะห์ประชาชาติได้รับทางนำที่ถูกต้องกันทุกคน และก็หก ห่วงใยสงสารต่อบรรดาผู้ศรัทธา แล้วก็เจ็ดรอฮีมเมตตากรุณา ต่อผู้คนทั้งหลายบนโลกใบนี้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะอุฟาวฎอัมรีอิลัลลอฮ์อินนัลลอฮะบะซีรุมบิลอิบาด